นี้นะคะเราสนุกกันแล้วก็อยากให้ท่านประธานแล้วก็ท่านรองนะคะแล้วก็คณะครูทุกท่านสนุกร่วมกันในขณะนี้ขอเรียนเชิญท่านรองวัฒนชัยแล้วก็ท่านรองประวิทย์มิ่งขวัญนะคะด้านหน้าตรงนี้แล้วก็คณะครูด้วยนะคะถ้าท่านไหนอยากจอยนะคะเชิญค่ะโอ้ยท่านครูคำพลอยเลยค่ะเชิญค่ะคุณครูพลอยคะต้องจอยแล้วค่ะงานนี้ขาดแม่พลอยไม่ได้เลย ค่ะเรามีเทรนเนอร์มาสอนค่ะท่าเต้นเราไม่ยากคุณครูเราก็เก่งแป๊บเดียวได้นะคะ ครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนยังไม่เคยเห็น moment ของคุณครูที่หลุดหลุดเต้นเต้นเนาะอ่าวันนี้เป็น เป็นวัน relax เป็นวันพักผ่อนของพวกเราเพราะฉะนั้นเรามาสนุกกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้คุณ KruFai สอน อ่ะเดี๋ยวคุณครูสอนก็ได้อ่ะมาซ้อมท่าก่อนวันนี้เราจะมาเต้นปานามาด้วยกันนะคะ อ่า ปานามา ปานามาท่านี้ไหม อ่ะท่านแรกท่านแรกเอาฟังก่อนนะคะอ่ะท่านท่านคุณครูอ่ะท่านแรกนะคะหนึ่งสอง หนึ่งสอง ขาขวาออกมานิดหนึ่งหนึ่งสามสี่นะคะท่านลองได้ไหมคะ อ่าทราบมาว่าท่านรองไปฝึกมาแล้วเมื่อคืนนี้ ท่านรองคะอันนี้ท่าปานามาไม่ใช่ชักเกยอร์นะคะท่านรอง อ่าหนึ่งสองอ่าสามสี่ด้านล่างนะคะ ห้าหกไปฝั่งขวาก่อนนะคะ ห้าหกค่ะ เจ็ดแปดค่ะ ค่ะแล้วก็ข้างหน้านะคะหนึ่งสองสามสี่สะบัดก้นนะคะ อ่าสะบัดก้นนะคะ ห้า ห้ายกมือมาฝั่งนี้ค่ะห้าหกแล้วก็เจ็ดแปดนะคะได้ไหมคะ ปั๊บปั๊บปั๊บ อ่ะทวนอีกรอบหนึ่งนะคะทวนอีกรอบหนึ่งนะคะหนึ่งข้างบนนะคะสองครั้งนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดโอเคเก่งมากเลยโอ้โหได้สอนรอบเดียวได้เลยนะคะ อ่าพร้อมแล้วนะคะ สามสองหนึ่ง อ่า <laughs> ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคณะครูทุกท่านด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากในวันนี้ สร้างความสุขให้กับนักเรียน